นี่คือเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ไปที่บ้านของหม่อมสลักจิต และพวกเขาก็ได้ทำเรื่องที่ไม่ควรทำจนเกิดเรื่องขึ้นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหม่อมโดนสามีของตัวเองทำร้ายหัวใจ โดยการไปเอาชู้มาจากเวียดนามเข้ามาอยู่ในบ้านคือเขาลือกันว่าหม่อมด้มใช้น้ำกรดไปที่หน้าผู้หญิงคนนั้นที่เป็นชู้กับสามีแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาจุดกำเนิดของเรื่องคือนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่นิสัยแย่มากๆ พวกเขาถูกส่งให้มาที่บ้านของหม่อมสลักจิตโดนอาจารย์ส่งมาให้แก้งานไม่งั้นจะไม่จบการศึกษากลุ่มนักศึกษามาที่บ้านของหม่อมเพื่อออกมาทำรายงานแต่คืนแรกก็สร้างเรื่องขึ้นได้ขโมยไวน์ของหม่อมมาดื่มจนเมายังมีการเสพยาในบ้านของหม่อมอีกด้อวยเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตื่นขึ้นมาเพื่อนในกลุ่มได้หมดสติจนเสียชีวิตแต่ก็ไม่ได้มีการโทรหาตำรวจแต่อย่างใดเพราะมีคนหนึ่งเป็นลูกของนักการเมืองกลัวว่าถ้าเกิดเป็นข่าวอาชีพนักการเมืองของพ่อจะจบลงพวกเขาจึงทำลายหลักฐานทำเหมือนว่าเพื่อนคนที่เสียชีวิตไม่ได้มาด้วยกันพวกเขาวางแผนที่จะเอาศพไปซ่อนไว้ในขณะที่หม่อมก็เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นจะผีก็ไม่เชิงจะคนก็ไม่ใช่การมาที่บ้านหม่อมจะทำให้ชีวิตของวัยรุ่นกลุ่มนี้เอปลียนไปตลอดการรับชมต่อได้ที่
Easy Movie เว็บดูหนังอันดับหนึ่ง ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพลิดเพลินกับซีรีส์สุดฮิตและหนังดัง ดูได้แล้วที่ Easy Movie